ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาครธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าเราเห็นร่างกายเป็นอสุภะให้มันเป็นภาพติดตาติดใจเราไปตลอด สักยทิฏฐิมันจะไปตั้งอยู่ตรงไหน ความถือเขาถือเรามันจะไปตั้งอยู่ตรงไหน วิจิกิจฉาเราสงสัยในอะไร ศีลพัตตปรามาสเราลูบคลำในอะไร ในศีลในพรตที่ตรงไหน สถานที่ตั้งของตัวสักยทิฏฐิมันถูกสลายลงไปเท่านั้น สังโยชน์ทั้งห้าข้ออยู่ไม่ได้ มันก็สลายลงไปได้ เวทนาจะไปเกาะอยู่ตรงไหน
คุณว่าทำบุญ แล้วมันจะข้ามเวทนาได้ทำบุญมันจะไปข้ามเวทนาได้ ถ้าไม่พิจารณากาย ให้เห็นตามความเป็นจริงเสียก่อน มันถึงจะข้ามเวทนาได้ ถ้าเอาแค่ทำบุญก็ มันข้ามเวทนาไม่ได้ เราไม่เชื่อว่ามันจะข้ามเวทนาได้ เพราะการทำบุญ ได้แต่มันต้องใช้เวลานาน ในการทำบุญ มันถึงจะข้ามเวทนาได้ แต่มันก็ต้องไป ใช้ปัญญาอยู่ดี ที่เรียกว่าปัญญาวิมุตติ ผ่านวิมุตติมันยังไม่มี เราเราว่ามันยังไม่ใช่ การทำทานจะให้เกิดความวิมุตติไปได้ ถ้างั้นก็ไปกันหมดแล้วสิ คนทำทานเยอะแยะ ทำบุญใส่บาตรนี้ก็เป็นทาน แต่มันไม่ใช่ ลองจับใช้ปัญญา สมาธิ มันก็ยังไม่ได้ ถ้าไม่มาใช้ปัญญา ถึงแม้จิตเป็นอัปปนาสมาธิแล้วก็ตาม มันต้องกลับมาพิจารณากายอยู่ดี เนี่ย การพิจารณานั้นคือการใช้ปัญญา ทำทานไปแบบกระฟัดกระเฟียดก็ได้แต่มันยิ่งไม่ได้อะไรเลย ทำไปได้แต่ทำแบบกระฟัดกระเฟียด มันก็ได้แบบกระฟัดกระเฟียดนั่นแหละ เนี่ย ทำไปด้วยความโมโหโทโส เอ๊ะมีในครั้งพุทธกาลมีอยู่คนหนึ่ง ทำทานไปด้วยความกระฟัดกระเฟียด เป็นลูกสาวในช่างหม้อ ในสมัยนั้นไม่มีศาสนา แต่มีพระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านพิจารณาแล้วว่า คนคนนี้ น่าจะทำประโยชน์ได้ในอนาคตข้างหน้า พอออกจากฌานสมาบัติแล้วก็มา เธอกำลังนวดดินอยู่ นวดดินอยู่สำหรับที่จะตีหม้อ นวดดินให้พ่อ สำหรับที่จะตีหม้อ เพราะพ่อแกเป็นในช่างหม้อ แกกำลังนวดดินอยู่ ก็พระปัจเจกก็ออกจากฌานสมาบัติแล้วก็มายืนอยู่ที่หน้าบ้านเธอ เธอก็ ไม่เห็นไปสักที ก็เลยนึกในใจว่าพระ รูปนี้ ธรรมดาก็ไม่เคยเห็นท่านยืนอยู่ตรงนี้แต่ทำไมวันนี้ท่านมายืนอยู่ตรงนี้ เรากำลังนวดดินอยู่ ก็เลยกระฟัดกระเฟียด จิตใจกระฟัดกระเฟียด ก็เลยโมโห เอาดินอันนั้นแหละ ไปใส่บาตรพระพุทธเจ้า ไปใส่บาตรพระปัจเจก แบ่งเอาดินที่ตัวกำลังนวดอยู่นั่น ไปใส่บาตรพระปัจเจกกับพุทธเจ้า แต่ภายในจิต มันทำด้วยความกระฟัดกระเฟียด พอทำด้วยความกระฟัดกระเฟียดแล้วบัดนี้มันก็เลย มาเกิดในสมัยพระสมณะโคดมของเรานี่ ร่างกายของเธอก็เลย ไม่ปกติ ทางร่างกายไม่ปกติ จิตใจปกติแต่ร่างกายไม่ปกติ เป็นคนอวัยวะไม่สมบูรณ์ มีพระมหากษัตริย์ รูปหนึ่งท่านเดินเที่ยวประพาส ในหมู่บ้าน พอเห็นพระมหากษัตริย์มา พวกเด็กๆในระหว่างที่เธอเป็นเด็ก ก็ไม่ใช่เด็กเท่านั้นหรอก ก็เลยวิ่งไล่กันเล่น แล้วเธอก็ร่างกายไม่ปกติ พระมหากษัตริย์ก็เลยไปรับ ไปรับตัวเธอ เพราะแกถูกเขาไล่มา แล้วก็ พอรับตัวเธอถูกตัวเธอเท่านั้น พระมหากษัตริย์เกิดความซาบซ่านไปหมดทั้งร่างกายและจิตใจ เกิดจิตปฏิพัทธ์ขึ้นมา รู้สึกว่าจะเอาเข้าไปไว้ในวังด้วยมั้ง จำไม่ได้ แต่ว่าร่างกายของเธอ มี ใครไปแตะต้องร่างกายของเธอแล้วจะเกิดความซาบซ่านขึ้นมา แต่ร่างกายของเธอไม่สมประกอบ หน้าตาก็ไม่สมประกอบ แข้งขาก็ไม่สมประกอบร่างกายไม่สมประกอบ หน้าตาก็ผิดรูปเหมือนกับมนุษย์โดยทั่วไปไม่ใช่ เป็นคนไม่สมประกอบ นั่นเห็นไหมทำบุญด้วยความกระฟัดกระเฟียด แต่อานิสงส์ของเธอมีอยู่ ได้เป็นมเหสีรองของพระมหากษัตริย์ นี่เราจำเนื้อความไม่ได้เราจำเรียงลำดับเหตุการณ์ไม่ได้ แต่จำได้ว่า เธอมีอานิสงส์ในการทำบุญกับพระปัจเจก ด้วยการแบ่งดิน ถวายพระปัจเจก มีอานิสงส์มาก แต่ใจ มันทำด้วยความกระฟัดกระเฟียด มันไม่สมประกอบ มาถึงชาตินี้ ร่างกายก็เลยไม่สมประกอบ จิตใจก็ไม่สมประกอบ แทนที่จะเอาหูสองข้างไว้ข้างอย่างนี้ก็ไม่ใช่ บิดเบี้ยวไปผิดรูปไปหมด ทั้ง หูทั้งตา หน้าตาของเธอผิดรูปไปหมด ไม่เหมือนกับคนโดยทั่วไป <coughs> ฉะนั้นการทำงาน เราต้องทำอย่างความเต็มใจ แล้วมันก็จะเป็นอานิสงส์ต่อไปในอนาคตข้างหน้า ถ้าภพชาติเรายังไม่สิ้นไป แต่ถ้าหากภพชาติมันสิ้นไป เราทำลายตัวสังโยชน์ลงไปได้ อันนั้นภพชาติมันก็สิ้นไปได้ แต่ถ้าหากเรายังทำลายภพไอ้ตัวสังโยชน์ ไปได้ คนส่วนหนึ่งอยากอยากทำลายตัวนิสัยกับวาสนา แต่จริงๆแล้วนิสัยกับวาสนามันเป็นของที่ไม่มีในสังโยชน์ที่จะต้องละ สังโยชน์ที่จะต้องละคือสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลพัตตปรมาส กามราคะพยาบาท นี่สังโยชน์เบื้องต่ำ เราก็แก้ไปตามลำดับ เราจะละสักกายทิฏฐิได้ด้วยอสุภกรรมฐาน พิจารณาร่างกายให้เห็นเป็นอสุภะ มันก็ไม่ยินดีในร่างกาย ก็ไปทำลายตัวทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส ความถือเขาถือเรา ถือว่าเขายิ่งกว่าเราถือว่าเรายิ่งกว่าเขา ถือว่าเขาต่ำต้อยกว่าเราหรือเราต่ำต้อยกว่าเขา เรียกว่ายี่ถือเขาสิบข้อถือเราสิบข้อ ในความถือ ในตัวสักกายทิฏฐิ แต่เราทำลายมันด้วยอสุภกรรมฐาน แต่วันนี้เราได้พิจารณาไหมนะเคยเห็นไหม อสุภะมันเป็นยังไง หมดลมหายใจไปแล้ววันหนึ่งสองวันสามวันสี่วันห้าวันเจ็ดวันแปดวัน มีแต่น้ำเหลืองไหลออกทุกทิศทุกทาง ไปสวดอภิธรรมเจ็ดวัน เขาก็นิมนต์ไปฉันเช้าทุกวันเจ็ดวัน พอฉันเช้าครบเสร็จ โอ้วันที่สี่ที่ห้านี่ไม่อยากไปเลย แมงวันตัวเท่านิ้วก้อยนิ้วก้อยแมงวันตัวเท่านิ้วชี้นิ้วชี้ยาวสองข้อมือ มันมาตอมหีบตอมโลงเพราะน้ำเหลืองมันไหลออกมา โอ้จะอ้วกก็จะอ้วก ไปฉันก็นั่งติดกับโลง เพราะในห้องบ้านหลังหนึ่งก็ไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารอะไร ไม่เหมือนกับศาลาวัด ไปนั่งติดกับโลงแมงวันก็เต็มบาตร พอวันที่เจ็ดเขาก็ภาวนาปัจจัยสี่ โอ้แต่ไม่ตายแล้วกู น้ำหนักลดไปสองโลสามโลไปฉัน สี่ห้าวัน หกวันเจ็ดวัน เพราะมันฉันไม่ลง เราพิจารณาอยู่ว่ามันเป็นอสุภะแต่พอให้มันไปถูกกลิ่นมันเสียก่อนกลิ่นมันจริงๆมันจะรู้จัก แต่เราไม่เห็นกลิ่นมันจริงๆนี่ไม่รู้จักหรอกว่ามันเป็นยังไง พอเราเข้าไปถึงกลิ่นมันจริงๆอ่ะโอ้โห แมงวัน แมงวันตัวยาวขนาดสองข้อมือ นั่นถ้าเราเห็นอย่างนั้น ให้มันเป็นภาพติดตาติดใจเราไปตลอดมันจะเป็นยังไง สักกายทิฏฐิมันจะไปตั้งอยู่ตรงไหน ความถือเขาถือเรามันจะไปตั้งอยู่ตรงไหน วิจิกิจฉาเราสงสัยในอะไร ศีลพัตตปรามาสเราลูบคำในอะไร ในศีลในพจน์ที่ตรงไหน สถานที่ตั้งของตัวสักกายทิฏฐิ มันถูกสลายลงไปเท่านั้น สังโยชน์ทั้งห้าข้อมันอยู่ไม่ได้ มันก็สลายลงไปได้ เวทนามจะไปเกาะอยู่ตรงไหน เราแยกออกได้ระหว่างกายกับใจ ใจก็สักว่าแต่ใจกายก็สักว่าแต่กาย เพราะเป็นส่วนประกอบของรูปเวทนา ถึงเราไม่ไปพิจารณามันก็เป็นส่วนประกอบของรูปมันมีอยู่ของมันอยู่ดั้งเดิม มันจะไปตั้งอยู่ตรงไหนเวทนา ไม่มีที่ตั้งถ้าเราทำความเข้าใจกับตัวของเราได้ ฉะนั้นวิธีการคิดในภาคปฏิบัติ คนส่วนมากเราจะไปแก้คนอื่น อยากจะให้ไปแก้คนนู้นอยากจะให้ไปแก้คนนี้ แล้วใครๆมันก็จะตายเหมือนกันแล้วจำเป็นอะไรที่ต้องไปแก้ไขของคนอื่น ตายเขาจะไปนรกหรือเขาจะไปเทวโลกพรหมโลกนิพพาน มันก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา ฉะนั้นมันเป็นแค่เพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันเท่านั้น เป็นสัตว์โลกร่วมกันเท่านั้น มันไม่มีเขาไม่มีเรา เมื่อมันไม่มีเขาไม่มีเรา มันจะไปเดือดร้อนอะไรตรงไหน ฉะนั้นวิธีการปฏิบัติวิธีการทำงาน เราจะต้องทำความเข้าใจกับตัวของเราให้มาก อย่าไปมองข้ามตัวเอง ไม่มีใครนะจะมาตกนรกหมกไหม้แทนเรา ถ้าเราข้ามเวทนาไม่ได้ เราเอาคอประกันเลย จะต้องตกนรกแน่นอนถึงเวลาจะตาย แล้วตกก็ไม่ได้เป็นนรกธรรมดาด้วย เป็นโลกันตนรก มืดแปดด้าน เพราะอะไร พอเวลาจะตายแล้วจะมากล่าวตู่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มากล่าวตู่ครูบาอาจารย์มากล่าวตู่คำสั่งสอนของผู้เจ้า ว่าไม่มีมรรคไม่มีผล เพราะมรรคผลมันได้เกิดขึ้นมาจากหัวใจของตัวเอง ในเมื่อหัวใจของตัวเองนั้นมันไม่ได้ทำเพื่อจะให้เกิดมรรคเกิดผล มันเป็นภาชนะที่สกปรก คำสั่งสอนของผู้เจ้ามันเป็นเพชรนิลจินดา แล้วเราจะเอาเพชรนิลจินดาไปวางไว้ในภาชนะที่มันสกปรกได้ด้วยเหรือ เคยเห็นคนเขามีทองคำเอ้ยเขามีเพชร เก้าสิบเก้ากะรัต เขาใส่ผ้าอบ เอาสำลีห่อ แล้วก็เอาสำลีห่อแล้วก็เอา ผ้าอบทองคำ ใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งมีเกลียวหมุนอีกมีเซฟอีกมีอะไรอีก เขาไม่ได้ทิ้งไว้เรี่ยราด แล้วคนมีสติปัญญาจะเอาเพชรนิลจินดามาผูกเชือก แล้วก็ดึงลากไปตามถนนหนทางมีแต่คนบ้า ที่จะทำแบบนั้น ถ้าในยุคที่คนมัน ไม่เห็นค่าของเพชรนิลจินดาอันนั้นใช่ถูกต้อง อย่างในสมัยพระเตเมใบ ที่ออกไปบวชเป็นดาบส พวกชาวเมืองก็ออกไปบวชเป็นดาบสหมด เหลือแต่คนเมาสุราเอาเพชรนิลจินดามาเคี่ยงกันเล่น เอาทองคำมาเคี่ยงเล่นกัน โยนเล่นกัน อันนั้นใช่ ในระหว่างที่เจ้าของเขาไม่มองเห็นค่าของเพชรนิลจินดา เขามองเห็นค่าของศีลของพจน์มากกว่า เมื่อเขามองเห็นค่าของศีลของพจน์มากกว่าเพชรนิลจินดาก็ไม่มีค่าอะไร เมืองก็เป็นเมืองร้าง มีแต่คนเมาสุราเอาเพชรนิลจินดามาโยนเล่นกัน ฉะนั้นวิธีการคิดวิธีการปฏิบัติ ถ้าเราไม่ข้าม เวทนา ไม่มีทาง ที่จะรอดจากอบายภูมิสี่ได้ คนที่ข้ามเวทนาได้เท่านั้นถึงจะรอดอบายภูมิสี่ เพราะเห็นตามความเป็นจริง ร่างกายก็เห็นร่างกายตามความเป็นจริง เวทนาก็เห็นเวทนาตามความเป็นจริง สัญญาสังขารวิญญาณเหมือนกันหมด รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเหมือนกัน เพราะว่าเป็นส่วนประกอบของรูปเราเท่านั้น เมื่อรูปนี้แตกดับเวทนาก็แตกดับไปด้วย แต่เมื่อเราไม่เอาใจใส่กับมันมันก็อยู่ตามธรรมชาติของมันเท่านั้น แต่บัดนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นที่บัดนี้ ด้วยทิฏฐิด้วยมานะด้วยอาสวะด้วยกิเลส มันปกคลุมจิตใจเราอยู่ทั้งหมด จิตใจเราก็เลยไม่เห็น ตามความเป็นจริง มันมืดแปดด้าน ในเมื่อมันมืดแปดด้านเราไม่มีทาง ที่จะข้ามอบายภูมิได้ ฉะนั้นถึงว่าวิธีการปฏิบัติถ้าหากเราไม่เร่งทำในระหว่างที่เรายังมีลมหายใจอยู่ แล้วจะไปทำตอนที่ใส่โลง แล้วจะไปทำตอนที่ เอาเข้าเตาเผาศพ ไม่มีทาง แล้วจะมาทำบุญอุทิศให้ ให้ไป มรรคผลนิพพาน ไม่มีทาง เราจะต้องทำให้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่ตั้งแต่วันนี้ ถ้าวันนี้เราทำไม่ได้พรุ่งนี้มะรืนนี้ ถ้ามันตายก่อนคืนนี้จะเป็นยังไง ฉะนั้นถึงว่าการปฏิบัติ เราต้องมองหาความจริงอยู่ที่ไหน สัจธรรมอยู่ที่ไหนคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหน มันมาเป็นเครื่องประดับใจของเราได้หรือยัง คำว่า พระไตรสรณคม มันมาถึงหัวใจเราหรือยังพระไตรสรณคม เชื่อมั่นในการตรัสรู้ของพระเจ้า เชื่อมั่นในพระธรรมคือคำสั่งสอนของพระเจ้า เชื่อมั่นในพระสงฆ์คือผู้ปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้า ว่าจะพ้นทุกข์ได้จริง มันเกิดมาหรือยังในหัวใจของเรา เราก็เป็นคนหนึ่งที่ว่าพระสงฆ์ ผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้านั้นชื่อว่าพระสงฆ์ ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสไม่ว่าจะเป็นพระเป็นเณรเป็นเถรเป็นชีอะไรก็ตามถ้าปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้า เชื่อมั่น ในการตรัสรู้ของพระเจ้าเชื่อมั่นในพระธรรม เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อว่าพระสงฆ์ ไปละเหตุสามสถาน ละการถือฤกษ์ดียามดีเคราะห์ดีเคราะห์ร้ายวันโจมวันฟูโลกวินาศ ไปละมงคลตื่นข่าว สารพัดข่าวทุกวันนี้ เราเองก็เข้าไปเป็นเหยื่อของข่าว สารพัดข่าว ไม่ไปเข้ารีดเดรัจฉี เดรัจฉีก็คือคำสอน นอกศาสนา นอกอริยสัจนอกอริยมรรค แล้วบัดนี้มาดูที่ว่าเราเป็นเดรัจฉีหรือเราเป็น อะไร เราเป็นพุทธหรือเป็น พราหมณ์ หรือเป็นเดรัจฉี เราไม่เชื่อมั่นในการตรัสรู้ของผู้เจ้าเราไม่เชื่อมั่นในพระธรรมคือคำสั่งสอนของผู้เจ้า เราไม่เชื่อมั่นในตัวของเราว่าเราปฏิบัติตามคำสอนของผู้เจ้าแล้วจะพ้นทุกข์ได้จริง แล้วเราก็ไป ถือเหตุสามสถานเข้ามาอีกนะ ฉะนั้นวิธีการคิดวิธีการปฏิบัติ ถึงว่าธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าเป็นเพชรนิลจินดา ภาชนะที่ใส่มันเป็นสิ่งที่สกปรก ไปด้วยขี้ทั้งหลายด้วยขี้ตมขี้โคลนต่างๆ เอาทองคำไปวางในขี้ตมขี้โคลนนี่มันมันสมควรด้วยหรือ